รวม สิบ ร้านวัสดุก่อสร้าง ราคาส่ง ธุรกิจก่อสร้างเป็นรากฐานการเติบโตของสังคม ยิ่งเมืองมีการเติบโตและพัฒนามากเท่าไหร่ ธุรกิจก่อสร้างก็ยิ่งเติบโตมากเท่านั้น บรรดาผู้รับเหมาก่อสร้างและบริษัทผู้รับเหมาต่างๆ จึงเฟ้นหา partner หรือบริษัทค้าวัสดุก่อสร้างที่จะมาเป็นพันธมิตร อันหมายถึงการได้ต้นทุนที่ถูกลง หรือมีรายละเอียดบางประการที่จะทำให้ต้นทุนในการรับงานก่อสร้างแต่ละครั้งมีกำไรมากขึ้น อย่างไรก็ดี ปัจจุบันมีร้านวัสดุก่อสร้างจำนวนมาก ทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ การจะเลือกคู่ค้ากับร้านวัสดุใดสักแห่ง ต้องคำนึงถึงปัจจัยโดยรวม ที่แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ได้รวบรวม สิบ ร้านวัสดุก่อสร้างที่มีชื่อเสียง และน่าจะเป็นอีกทางเลือกให้คนได้ตัดสินใจเลือกมาเป็นคู่ค้าทางธุรกิจได้ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนจำกัดทศพลบางบอนห้างหุ้นส่วนจำกัดทศพลบางบอน เดิมชื่อร้านทศพลบางบอน ค้าวัสดุก่อสร้าง ต่อมาได้จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยใช้ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดทศพลบางบอน ดำเนินกิจการขายสินค้าวัสดุก่อสร้างในย่านบางบอน เอกชัย บางขุนเทียน สมุทรสาคร พระรามสอง บางแค เพชรเกษม และถนนกาญจนาภิเษก สินค้าที่มีจำหน่ายจะเริ่มตั้งแต่รากฐาน โดยประกอบไปด้วยเสาเข็ม แผ่นพื้น เหล็กเส้นที่ใช้งานคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือเข็มเจาะ ทราย หิน อิฐ ปูนถุง เพื่อสำหรับงานก่อฉาบกำแพง หรือเทต่อหม้อ คอนกรีตสำเร็จ หรือปูนซีเมนต์ ซึ่งทางร้านสามารถทำสินค้าในราคาโรงงานได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของราคาและสถานที่ส่ง เพราะสามารถดำเนินการขนส่งได้ทั่วประเทศ และยังมีเหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณต่างๆ ที่ทางร้านได้จำหน่าย เช่น เหล็กกล่อง เหล็กท่อเหลี่ยม เหล็กตัวซี เหล็กเส้น เอช บีม เหล็กแบน เหล็กแผ่น เหล็กสี่เหลี่ยมตันเป็นต้น สอง บริบูรณ์ชัยค้าไม้ เอ พี พัฒนา ร้านวัสดุก่อสร้างในย่านพระรามสอง ที่ก่อตั้งยาวนานกว่า สามสิบ ปี จำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้าง เช่น ถังเก็บน้ำบนดิน ถังบำบัดน้ำเสีย ดี โอ เอส ปูนถุง ปูนสำเร็จรูป คอนกรีตสำเร็จ ศูนย์ผสมสีทาบ้าน สีโรงงาน สีทาไม้เทียม ไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ ที โอ เอ เบเยอร์ พร้อมเครื่องผสมสีระบบคอมพิวเตอร์และเคมีก่อสร้าง กระเบื้องมุงหลังคา ไม้ฝา ไม้พื้น ไม้เชิงชาย ไม้บัว ไม้ระแนง ทั้งไม้จริงและไม้เทียม เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ประตู หน้าต่าง วงกบ ไม้อัด สไมบอร์ด วีว่าบอร์ด สังกะสี อิฐบล็อก อิฐมอน ผนังมวลเบา เสาปูน แผ่นพื้นสำเร็จ ท่อใยหิน บ่อพัก หิน ทราย ปุ๋ยอินทรีย์ ปั๊มน้ำ หลอดไฟ เครื่องมือช่าง และวัสดุก่อสร้างทุกชนิด สาม โตเจริญพร จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง บริษัทโตเจริญพรจำกัดได้ก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกในชื่อร้านโตเจริญพร ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และต่อมาได้จดทะเบียนเป็นบริษัทโตเจริญพรจำกัด ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในหมู่ผู้รับเหมาก่อสร้าง ไปจนถึงบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งด้วยบริการที่รวดเร็วและทุ่มเทต่อการจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าไวที่สุด เพื่อที่ลูกค้าจะได้ใช้สินค้าไปก่อสร้างได้ไวและส่งงวดได้ทัน โดยจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทุกชนิด เช่น อิฐ หิน ปูน ทราย มี สิบเก้า สาขาทั่วกรุงเทพ เพื่อการขนส่งที่ครอบคลุม ให้ลูกค้าได้ใช้วัสดุก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว และมีทีมขนส่งวัสดุก่อสร้างได้รับรองมาตรฐาน สี่ ไทยวัสดุ ร้านไทยวัสดุหรือบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัด เป็นหนึ่งในธุรกิจค้าปลีกในเครือเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่น ผู้ดำเนินการบริหารโฮมเวิร์ก แหล่งรวมสินค้าและวัสดุอุปกรณ์ เพื่อการตกแต่งซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอย่างครบวงจร ร้านไทยวัสดุสาขาแรก ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก บางบัวทอง ครบครันด้วยสินค้าคุณภาพหลากหลายจากแบรนด์ชั้นนำกว่า ห้าหมื่น รายการ อาทิ กลุ่มงานโครงสร้างและเครื่องมือช่าง ได้แก่ อิฐ หิน ปูน ทราย ยางมะตอย เหล็ก สังกะสี แผ่นพื้น เสาเข็ม หลังคา แผ่นยิปซัม ฉนวนกันความร้อน ไม้แบบ ไม้อัด ไม้ฝา รวมไปถึงเครื่องมือช่างและฮาร์ดแวร์ทุกประเภท กลุ่มงานตกแต่งทางด้านสถาปัตยกรรม ได้แก่ ประตู หน้าต่าง มุ้งลวด หน้าบาน ราวบันได ไม้คิ้ว ไม้บัว กระเบื้องพื้น ผนัง สี และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องเป็นต้น ส่วนในกลุ่มงานระบบไฟฟ้า อาทิ โคมไฟในบ้าน นอกบ้าน พัดลมเพดาน หลอดไฟ สายไฟ ชุดปลั๊กไฟ สวิตช์ เบรกเกอร์ กลุ่มงานระบบประปา สุขาภิบาล อาทิ ท่อน้ำ ก๊อกน้ำ วาล์วน้ำ เครื่องปั๊มน้ำ เครื่องกรองน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ถังเก็บน้ำบนดิน ใต้ดิน ท่อ ข้อต่อ และอุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์และเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเป็นต้น ห้า Home Value Home Value คือตัวแทนจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์สำหรับก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็น ปูน ปูนกาว อิฐมวลเบา อิฐบล็อก เหล็ก ประตู ถังน้ำ ปั๊มน้ำ ไฟเบอร์ซีเมนต์ เหล็ก คอนกรีตสำเร็จ ที่ครอบคลุมการใช้งาน เป็นธุรกิจค้าวัสดุก่อสร้าง ที่มีสินค้าราคาพิเศษ และบริการอย่างเป็นมืออาชีพ และมีระบบจัดส่งที่ได้มาตรฐาน ช่วยให้ผู้รับเหมาสามารถก่อสร้างงานได้แบบงบไม่บานปลาย สามารถคุมเวลาได้ตามแผนงาน หก บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์ จำกัด Global House เกิดจากการรวมกันระหว่างบริษัทสยาม Global House จำกัด และบริษัทสยาม Global House ขอนแก่นจำกัด ทุนจดทะเบียนเริ่มแรก เจ็ดร้อย ล้านบาท ประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง วัสดุตกแต่ง เครื่องมือ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานก่อสร้าง ต่อเติม ตกแต่งบ้านและสวน ภายในอาคารหลังเดียวขนาดใหญ่ ก่อตั้งธุรกิจเป็นสาขาแรกในจังหวัดร้อยเอ็ด รวมสินค้าในกลุ่มสินค้าโครงสร้าง สินค้าประเภทเครื่องตกแต่งบ้าน อาคารและสวน และเครื่องมือช่าง โดยจำนวนรายการกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น รายการ โดยถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบภายในอาคารขนาดใหญ่ โดยมีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไปจนถึง สามหมื่นสองพัน ตารางเมตร ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถเลือกชมและสัมผัสสินค้าได้อย่างใกล้ชิดด้วยตัวเอง เจ็ด เมกาโฮม เมกาโฮม ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของใช้ในบ้าน ครบสำหรับบ้านทั้งหลัง ตั้งแต่งานโครงสร้าง งานระบบ งานตกแต่ง สินค้าเครื่องใช้ต่างๆสำหรับบ้าน อีกทั้งยังมีมาตรฐานและราคาที่ถูกใจทางช่างมืออาชีพ และลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้าน จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง ตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่ต้องการซื้อสินค้าเพื่อนำไปใช้ และกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสินค้าเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างต่างๆ อย่างหอพัก อพาร์ตเมนต์ โรงแรม และร้านค้าปลีก ที่ต้องการซื้อสินค้าไปจำหน่ายต่อนอกจากนี้ยังมีบริการด้านอื่นๆ ที่เตรียมอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า เช่น บริการออกแบบสามมิติสำหรับห้องน้ำ ห้องครัว บริการส่งสินค้าเป็นต้น แปด บางใหญ่ค้าวัสดุภัณฑ์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบางใหญ่ค้าวัสดุภัณฑ์ ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง ราคาปลีกและราคาส่ง งานฝ้า ผนังและพื้นไม้สังเคราะห์ เชอร่า สินค้าประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์ รวมถึงสินค้าอื่นๆ ทั้งคอนวูด เพชร กระเบื้องทิพย์ ไม้อัด ประตู พี วี ซี เป็นต้น และด้วยประสบการณ์ชำนาญเฉพาะ ทำให้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่สงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าได้เป็นอย่างดี มีการจัดส่งสินค้าที่สะดวกรวดเร็ว เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าอย่างสูงสุด สามารถช่วยให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพครบตามความต้องการ ประหยัดต้นทุนทางด้านเวลาเป็นสำคัญ เก้า จงเจริญพาณิชย์ ร้านจำหน่ายปลีกขายส่ง วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด มาที่เดียวมีให้ครบถ้วน ร้านจงเจริญพาณิชย์ ขายสินค้าสำหรับช่างก่อสร้าง ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อมโลหะ ช่างเดินท่อประปา ช่างสีทาอาคาร เครื่องมือช่าง เครื่องเหล็ก ฮาร์ดแวร์ เคมีก่อสร้าง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายงานซ่อมปรับปรุง ต่อเติมบ้าน และมีอุปกรณ์สำหรับงานคอนโด อพาร์ตเมนต์ เช่น สายไฟ ท่อประปา หลอดไฟ แอล อี ดี สายฉีดชำระ สายฝักบัวอาบน้ำเป็นต้น หากสั่งจำนวนมากก็มีบริการส่งถึงหน้าร้านฟรี ร้านตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพ สิบ บริษัทพัฒนพงศ์วัสดุภัณฑ์จำกัด เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร ทั้งค้าปลีกและค้าส่งรายใหญ่ ให้แก่ผลิตภัณฑ์ชั้นนำต่างๆ โดยเริ่มตั้งแต่งานโครงสร้างอาคารทั่วไป เช่น ไม้แปรรูป เหล็กเส้น คอนกรีตผสมเสร็จ อิฐมวลเบา ไม้แบบ ไม้อัด ไม้อัดจีน ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ สังกะสี แผ่นพื้นสำเร็จ เสาเข็ม หิน อิฐ ปูน ทราย กระเบื้องมุงหลังคาทุกยี่ห้อ เสายูคา รวมไปถึงเครื่องมือช่าง และสินค้าฮาร์ดแวร์ทุกประเภท งานตกแต่งด้านสถาปัตยกรรม ได้แก่ วงกบ ประตู หน้าต่าง ไม้บัว ไม้ผนัง ราวบันได ไม้คิ้ว ไม้ปูพื้น สี ท่อ พี วี ซี ที่ใช้ในระบบประปาต่างๆ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ทุกชนิด ร้านอยู่ที่ถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ สิบสอง ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ อุปกรณ์ก่อสร้างโดยรวมของแต่ละแห่งนั้นไม่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับงานบริการ เทคนิคการตลาด และกลยุทธ์ส่งเสริมการขายของ แต่ละแห่งว่าจะผลักดันและพัฒนาธุรกิจตัวเองได้ดีแค่ไหน อย่างไรก็ตาม เทคนิคสำคัญของการเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง คือความจริงใจและการให้ความสำคัญกับลูกค้า และต้องพยายามรักษาฐานลูกค้าที่ตัวเองมีไว้ให้ดีที่สุดด้วย
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ